ครับ วันนี้มีลูกค้ามาเยี่ยมชมที่บริษัทนะครับ มารับโดสด้วยตัวเองเดี๋ยวไปพบกันกับคุณลุงกับคุณป้าชื่ออะไรนะครับ
อ๋อชื่อประทวน
คุณประทวนกับคุณแม่ คุณแม่หมอนโอ้นี่มามาเยี่ยมมาเยี่ยมชมบริษัทเลย
ครับ
นะครับ มาซื้อวันนี้มาซื้อโดสปกตินี่ใช้ใช้ลองใช้
ยังไม่ยังไม่ได้ลองเพิ่งเพิ่งเจอเพิ่งเจอแล้วก็เออก็อะไร
ยังไม่ลองใช้เลยอันนี้เพิ่งมา อ๋อครับ เป็นเป็นเป็นสวนยางทั้งหมดเลยเหรอครับ
มีหลายอย่างนะ
มีหลายอย่าง
มันใช้ได้ทุกอย่างไหม
ใช้ได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทุเรียนเงาะหรือพืชเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดเลย
โกโก้พวกกล้วยพวกอะไรพวกนี้ได้ไหม
ใช่อะไรอะไรที่เป็นพืชผลอ่ะใช้ได้หมดเลย
ไผ่ได้ไหมไผ่
ใช่ครับผมอืมอันนี้ก็คือเดินทางมาด้วยตัวเองเลย
อยากมาดูด้วยอยากมาเจอเออ
ส่วนมาก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินชมด้านนี้เลยครับ
ครับครับครับเอาเถอะเอา
อันนี้ลูกค้าสั่งทั้งหมดสามขวด
ถามครับ
สามขวดหนึ่งพันเก้าสิบบาท
ได้
มีอะไรแถมให้ลูกค้าไหมเป็น
เออ
ปากกาปากกา
ต้องแถมนะเพราะว่ามารับเองไม่ได้เสียค่าส่ง
ครับผม
โรงงานอยู่ไหนเนี่ย
โรงงานอยู่ที่ขอนแก่นครับโรงงานอยู่ที่ขอนแก่นใช่ครับ
อ๋อ
แต่นี่ของเราจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายครับ เห็นเห็นโฆษณาจากทาง Facebook หรือ YouTube ครับเนี่ย
เฟซบุ๊ก
Facebook อ๋อ ก็เลยสนใจ
ดูพอดี เอ่อโทรเช็คดูมาเจอของบุรีรัมย์พอดีก็เลยอ้าวได้จังหวะพอดีเลย
ครับ อันนี้อันนี้เป็นเงินทอน
อ่าพอได้ไปเที่ยวบ้าง
นะครับผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไอ้พวกของแถมถุงมืออะไรเดี๋ยวผมจะสอบถามไปพอดี ตอนนี้สินค้ามันหมดสต็อกพอดีนะครับ
Okay.
ครับยังไงก็เดินทางสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นผลรีวิวยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ช่องโดสเกษตรเกรดพรีเมียม สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook โดสสินค้าเกษตรเกรดพรีเมียม หรือเพจผู้ช่วยนักวิชาการเกษตรโดส